แม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่หนักหน่วงและเจ็บปวด มากเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็ตาม แต่ความแตกแยกเหล่านี้มีมาหลายพันปีแล้ว และการที่มันปรากฏตัวในรูปแบบที่โจ่งแจ้งเช่นนี้ ไม่ได้เป็นสัญญาณว่ามันกำลังเข้ายึดครอง แต่มันก็เป็นมากพอๆกับการที่มันจะถูกล้างออกไป เป็นการยากที่จะแก้ไขปัญหารูปแบบใดๆ เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของตัวเรากับคนที่เรารัก มักเกิดอาการขึ้นก่อนที่สาเหตุของปัญหาจะปรากฏ ดังนั้น ตอนนี้เรากำลังดูอาการของความแตกแยกที่เก่าแก่และยาวนานหลายศตวรรษ ความเจ็บปวดและการหยุดชะงักที่พวกเขาที่นำมารวมกันเพื่อการแสดงออกของอุดมการณ์ ที่บอกว่าคนบางกลุ่มควรอยู่ภายใต้อำนาจทางการเมือง หรือความเชื่อทางศาสนาที่ถูกครอบงำและบิดเบือนโดยพวกเขา เราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่เจ็บปวดเนื่องจากสัตว์ร้ายในระบอบกำลังอยู่ในอาการปางตาย ระบบความเชื่อและการครอบงำความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นโดยกลุ่มผู้ที่มีส่วนร่วมในการกำหนดเส้นทางของมนุษยชาติมายาวนานหลายพันปี แผนการที่คร่ำคลีโบราณหรือกับดักทางรูปแบบพลังงาน สิ่งเหล่านี้ได้ล้าสมัยไปแล้ว เรือที่จมนั้นจะไม่พาใครไปไกลมากนัก สัตว์ร้ายจะส่งเสียงดัง เรียกร้องและโกรธเกรี้ยวก่อนที่มันจะหายใจเป็นครั้งสุดท้าย สิ่งต่างๆอาจดูน่ากลัวแตกแยก เจ็บปวด และเป็นอันตรายในขณะนี้ ขอจงมองให้ไกลไปกว่าสิ่งที่ปรากฏ หรือเกิดขึ้นบนโลกในตอนนี้ และรู้ว่าพวกคุณไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ให้อยู่ในช่วงเวลาที่สิ้นหวัง พวกคุณจะได้เห็นกลเม็ดและกลยุทธ์เก่าๆ ที่ใช้ในขณะนี้ โดยผู้ที่ดึงสายเพื่อควบคุมพวกคุณ และพวกคุณจะได้ยินนักการเมืองหรือกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม ขู่ว่าจะใช้มาตรการที่รุนแรง เพื่อพยายามคงอยู่ในอำนาจ หรือรักษาหรือเพิ่มฐานที่มั่นของพวกเขาในส่วนใดส่วนหนึ่งของรัฐบาลเอาไว้ มันจะได้รับความสนใจจากสื่อ ข่าวกล้องโทรทัศน์ แต่มันคือหมวกเก่าๆของความผิดหวังเหล่านี้ ซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือมุมมองของพวกคุณ หรือใครต่อโลกอีกต่อไป สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สัญญาณของพลังที่แท้จริง และคำคำนั้นกำลังได้รับการนิยามใหม่ ในขณะที่การสั่นสะเทือนโดยรวมของมนุษยชาติสูงขึ้น ชีวิตยังคงเดินหน้าต่อไป แม้ว่าการมีชีวิตใหม่ที่แท้จริง จะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ตาม พวกคุณไม่ได้มาบนโลกนี้ในเวลานี้เพื่อรู้สึกตกใจกลัวหรือพ่ายแพ้ใดๆ การปรากฏตัวของแสงโพลาไรซ์เป็นเพียงตัวบ่งชี้ เช่นเดียวกับความเจ็บปวดทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้พวกคุณหายเป็นปกติ พวกคุณกำลังได้รับการเยียวยาในจิตสำนึกของมนุษยชาติ ได้รับการเยียวยาจากการสั่นสะเทือนของโลก และได้รับการเยียวยาของพลังงานที่อยู่รอบโลก ให้รู้ว่าพวกคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นในตัวพวกคุณ เพื่อสัมผัสถึงความสวยงาม พลังแห่งการปลดปล่อย พวกคุณเพียงแค่ปล่อยวาง และกระบวนการทัศน์เก่าๆทั้งหมดในขณะนี้ เมื่อพวกคุณย้ายไปยังสถานที่ที่พวกคุณเห็นว่าพวกคุณยอมรับความเป็นอมตะจากของขวัญ และความสามารถที่ซ่อนเร้นมานานของพวกคุณ จงเป็นเจ้าของสายตาด้วยมุมมองที่สูงขึ้น และความสามารถในการรักษาตัวเอง ผู้อื่น และโลกของพวกคุณเถิด อนุญาตให้พวกเขาแสดงออกอย่างไรก็ตาม พวกเขาอาจเข้าใจผิด เพราะสิ่งนี้จะนำไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วยเช่นกัน เราอยู่กับพวกคุณในช่วงเวลาที่ความเจ็บปวดมีเพิ่มมากขึ้น เหล่านี้จะเป็นการสลัดความสูญเสีย และการทำลายล้างทั้งหมดในหลายๆยุค พวกคุณไม่ได้ถูกครอบงำด้วยการหลอกลวงในรูปแบบเก่าๆ แต่เป็นการมองทะลุสิ่งเหล่านั้น และนำสิ่งที่ชัดเจนมาใช้กับเสรีภาพของพวกคุณ การเพิ่มขีดความสามารถในการแสดงออกร่วมในการสร้างสรรค์ของพวกคุณ พวกคุณอาจเริ่มบอกลาคำนิยามของตัวเองที่คับแคบไปเสีย เพราะมันใช้การไม่ได้อีกแล้ว ในสถานการณ์ที่ใหม่ คือความรักที่สูงขึ้นไป ซึ่งรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกทิศทาง ทุกวัฒนธรรม ทุกชาติพันธุ์ และประเพณีทั้งหมด นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แน่นอนที่สุด คนที่รัก ถึงเวลาแล้ว เราอยู่กับพวกคุณเสมอ